สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า โอเคนะคะ เราก็มาสรุปแนวทางของเมื่อวานนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ ฮานอยนะคะมาตัวที่เข้านะคะจะเป็น 76 นะคะ เข้า 2 เด้งนะพี่น้อง 7667 นะคะ มา 2 เด้งเลยนะคะ มานอยพิเศษแล้วก็นอยปกตินะคะ แล้วก็ตัวที่เข้าก็จะเป็น 08 นะคะ 0880 นะ ตัวเลขน้อยมากนะคะ แล้วก็จะเป็น 95 นะคะ ตัวที่เข้านะคะ 1 2 3 4 คู่นะคะพี่น้อง เลขนิดเดียวนะคะ มา 4 คู่ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า วันนี้แอดมินก็เขียนไว้แล้วนะคะ ตัวที่แอดมินชอบวันนี้เกินมาคู่หนึ่งนะ เป็น 4 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะเป็น 63 นะ 83 59 นะคะ แต่ว่าแอดมินแล้วก็จะเป็นเบิ้ลไปให้ 99 นะคะ 99 44 นะคะ ไปแปลให้ 66 นะคะ วันนี้เพิ่มนิดนึงนะคะ ตัวเลขก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับสายวิ่งนะคะ วันนี้ชอบ 0 กับ 9 นะคะ โอ้ยชุดเด่นสายวิ่งก็จะมี 5 มี 4 มี 8 มี 1 นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่จ้า